มาดูเรื่องราวของหนุ่มๆวง BTS กันบ้างนะครับ เรียกว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นสถิติและเป็นกระแสไปซะหมดเลยครับ ล่าสุดเนี่ยหนุ่มๆเขาก็ไปขึ้นปกนิตยสาร GQ Korea กันนะครับ แล้วเขาก็มีการนับยอดขายกันด้วยนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าจองกุ๊กน้องเล็กของวงเนี่ยนะครับสามารถทำสถิติคนซื้อไปเก็บมากที่สุดครับ ประเด็นเรื่องของบอยแบนด์วง BTS กับการทำสินค้าที่พวกเขาเกี่ยวข้องโซเอาขายเกลี้ยงนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับ แต่ว่าล่าสุดทำเอาสื่อแดนกิมจิจับตาอย่างมาก ก็คือการขึ้นปกนิตยสาร GQ Korea ของ 7 หนุ่มวงนี้ครับ โดยมีการแยกปกเดี่ยวให้แฟนๆได้เลือกจับจองกัน แล้วผลก็ปรากฏว่าปกที่ขายดีที่สุดก็คือปกของจองกุ๊กน้องเล็กผู้แสนหล่อคมผสมคิวของวงนั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าของขายดีขายเกลี้ยงเพราะ BTS เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ แต่ว่าปกเดี่ยวบน GQ Korea ของจองกุ๊กครั้งนี้ ขายดีระดับ All Q นั่นก็คือทุบสถิติหมดทุกแพลตฟอร์ม ทั้งในส่วนของสถิติยอดจำหน่าย และในฐานะปกนิตยสาร GQ ที่ขายดีที่สุด โดยแพลตฟอร์มที่อยู่ในการทุบสถิติของจองกุ๊กครั้งนี้นะครับก็มีทั้งเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ G-Market K-Town for You Yes 24 Aladdin Kyobo Book รวมถึง Yahoo Japan นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์หลักของ ปกของจองกุ๊กนะครับก็ยังขายดีอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาเกือบ 1 สัปดาห์แล้ว ทั้งในเกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย และอีกหลายชาติครับ ถึงได้บอกเลยนะครับว่านี่เป็นการประกาศศักดา Sold Out King ที่ร้อนแรงได้โล่อีกครั้งของหนุ่มๆวง BTS ครับ ยิ่งเราออกข่าวแบบนี้นะแฟนๆที่รู้ก็คงยิ่งไปซื้อเก็บกันใหญ่เลยนะ
ใช่นะครับ